สิร้องเพลงเดี๋ยวจัดงามๆกันร้องเพลงให้แกฟัง เอาเพลงไหนก่อน เอาเพลงอันนี้ก่อนเนาะ หอมดอกผักกะแยง ยามเช้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดนา เขียดนาและแมงจีนูน เขียดโม่เขียดขาคำ เห็นหมอลำพากันม่วน อยู่ไหนเนาะแม่ยายปวน แม่ยายปวนเอ้ยอยู่ไหน เขียนเป็นที่มันยังวะ มันยิ้มบ่ได้ มันแบบว่ามันเคลื่อนย้ายบ่ได้ไง มาเด้อมาช่วยกันพ้ออีสานเนาะ บ้านของเฮา อาชีพเก่าข้อยเคยทำนา เสียงแคนกล่อมเสียงพิณ ตินดินตินดินตินดินติน มันคือลอกบ่ได้ มันจับบ่ได้เนี่ย เห็นบ่เนี่ย มันจับขึ้นบ่ได้อะ เนี่ย มันหม่องไหนล่ะ มันก็ติดกับผิวไปเลยแหม โอ๊ย ตาย สิลอกได้บ่เนาะบาดนี้ เดี๋ยวจะสิเล่นตลกให้เบิ่งนี่ เอ้า มันคือหยิบบ่ได้ล่ะพี่น้อง เนี่ย มันลอกบ่ได้พี่น้อง มันหยิบบ่ขึ้น หยิบบ่ขึ้นเนี่ย บ่ โอ้ย ตาย ตาย มันหยิบบ่ขึ้นพี่น้อง เล็บบ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย จะลองเฮ็ดเบิ่ง ที่จริงมันลอกข้างนี้ก็ลงมาก็ซ่างมันเถาะบัด <laughs> ให้หนูหัวแน่ เดี๋ยวหัวโลดเจ้าหัวแน่ ข้อยก็หัวเจ้าของ ข้อยเฮ็ดบ่ได้นี่ ว่ามันมีเล็บ เอาเล็บพวกเจ้ามาแม่ ยายต้องทำหน้ายู่ยี่ก่อน นี่ โอ้ ขนาดซ้ำนี่มันก็ยู่ยี่หมดแล้วสิ ข้อยเฮ็ดยู่ยี่จังไหนอีก <laughs> บอกเฮ็ดหยังเฮ็ด โอ้ย ยายกับกูเอ้ย บอกข้อยเฮ็ดหน้ายู่ยี่เนาะ ข้อยก็สิเฮ็ดจังเนาะ มันบ่อยู่ในนี่เนาะ เฮ็ดจังได๋หน้ายู่ยี่นี่ ตั้งแต่ข้อยเฮ็ดมันก็ยู่ยี่แล้ว <laughs> ตัวข่อยหัวเขาลอกหน้าก่อน <laughs> ไอ้อ้าปากกว้างๆ แล้วลอกจากมุมปาก โอ้ย เจ้าคือฉลาดแท้ นั่น เห็นบ่ ได้แล้ว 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 อ๋อ เจ้าฉลาดกว่าข่อยตัวนี้ ข่อยนึกว่าข่อยฉลาดล้ำเลิศในปัตตภี I am genius but บ่แม่นตัวนี้ I think I am genius but บ่แม่นตัวนี้ เจ้า genius กว่าข่อยตัวนี้ <laughs> อันได้แล้ว ได้แล้ว ขอบคุณหลายนะจ๊ะ <laughs> เออ ขนข่อยออก เออ เออ ขนข่อยออก มันลอกสิวได้ มันลอกขนได้นี่ ตาย ดูแล้วสนุกไปเขียนเจ้าสนุกแต่ข่อยก็สนุกแล้วข่อยเจ็บแล้วบ้านนี่ <laughs> มันลอกขนข่อยแม่ ว้ายเนาะ ขนข่อยแห้งหน่อยอยู่ตาย ฉันจะเป็นนักล่าฉันจะไปปล้นฉันจะเป็นนักล่าฉันจะไปปล้นแล้วนะคะ เนาะจะไปปล้น <laughs>